คุณเคยฟังใครบางคนพูดว่า ฉันไม่เป็นไร แต่ในใจคุณกลับรู้ทันทีว่า เขากำลังเจ็บอยู่ นั่นแหละ เพราะน้ำเสียงมันโกหกไม่ได้ คำพูดเราคิดก่อนพูดได้ แต่น้ำเสียงออกมาจากใจโดยไม่รู้ตัว มันคือความรู้สึกจริงๆที่เราเก็บไว้ข้างใน และมันจะเล็ดลอดออกมาผ่านน้ำเสียงเสมอ คนที่พูดว่าดีใจด้วยนะ แต่เสียงแห้งไม่มีพลัง จริงๆ แล้วเขาอาจกำลังอิจฉา หรือไม่อินกับความสุขของเราเลย คนที่บอกว่าไม่โกรธแต่ปลายเสียงแข็ง บอกชัดเลยว่าเขายังไม่ให้อภัย น้ำเสียงคือภาษาที่ลึกกว่าคำพูด เป็นกระจกสะท้อนจิตใจที่ปิดไม่มิด เพราะงั้นถ้าอยากรู้ว่าใครจริงใจกับคุณ อย่าฟังว่าเขาพูดว่าอะไร แต่ให้ฟังว่าเขาพูดยังไง เพราะบางครั้งสิ่งที่ไม่พูด กลับดังที่สุดในใจเรา